สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวน้ำแข็ง MARC 10 นะครับที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับมี 2 แบบนะครับแบบแรกก็จะเป็นแบบ 6 ก้อนนะครับจะมีขนาดกล่องเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็แบบที่ 2 จะมีขนาด 8 ก้อนนะครับเป็นแบบกล่องใหญ่แบบนี้นะครับซึ่งประโยชน์ของมันเนี่ยมีมากมายนะครับอย่างแรกเลยคือเป็นน้ำแข็งที่ไม่ทำลายรสชาตินะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับไม่เหมือนกับน้ำแข็งปกติที่เราซื้อหากันตามบ้านนะครับก็จะเป็นน้ำแข็งที่มันละลายแล้วก็ทำให้เสียรสชาติของเครื่องดื่มเรานะครับอย่างที่2คืออาจจะมีความสกปรกอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำแข็ง MARC 10 แบบนี้นะครับรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนแถมใช้ได้หลายครั้งซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดไปเลยนะครับแล้วก็ทำจากสแตนเลสคุณภาพสูงรหัส 304 ซึ่งน้ำแข็ง MARC 10 นี้นะครับสามารถทำความเย็นต่ำสุดได้ถึง 3 องศาและสามารถเก็บความเย็นได้นานถึง 1-2 ชั่วโมงซึ่งขึ้นอยู่กับปริมาณของน้ำดื่มด้วยนะครับและน้ำแข็ง MARC 10 นะครับไม่ต้องเสียเวลาไปเติมน้ำลงในบล็อกแล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็นนะครับน้ำแข็งนี้สามารถที่จะเอาไปไว้ในตู้เย็นได้เลยนะครับใช้ซ้ำได้นะครับเพียงแค่การล้างน้ำแล้วในครั้งต่อไปก็สามารถนำไปแช่และนำกลับมาใช้ใหม่ได้เลยและน้ำแข็งนี้นะครับก็มีความเท่เก๋แล้วก็ดูดีนะครับแล้วเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในกล่องของ2รูปแบบนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับซึ่งกล่องแรกนะครับมี6ก้อนนั่นเองนะครับเรามาแกะกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับในกล่อง6ก้อนก็จะมีประมาณนี้นะครับ บรรจุเรียงกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกล่องที่บรรจุ8ก้อนกันบ้างดีกว่าครับ นี่ครับในกล่อง8ก้อนนะครับก็จะมาพร้อมกับที่คีบน้ำแข็งนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าตัวน้ำแข็งเองนั้นมีลักษณะอย่างไรนะครับ นี่ครับลักษณะของน้ำแข็ง MARC 10 นะครับก็จะเป็นสแตนเลสที่ไม่มีรอยต่อนะครับหากเราลองเขย่าดูเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามีของเหลวอยู่ภายในนะครับเป็นเจลที่ได้มาตรฐานแล้วก็มีความปลอดภัยสูงไม่รั่วซึมออกมาภายนอกนะครับซึ่งน้ำแข็งนี้นะครับมีขนาด1นิ้วทุกด้านนะครับมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่มีสันคมนะครับและถ้าหากว่าเทียบกับเหรียญ10นะครับบางคนเนี่ยสงสัยว่าน้ำแข็งนี้เนี่ยจะกลืนลงไปในคอหรือเปล่าลองเทียบขนาดดูได้ครับขนาดเท่านี้นะครับผมว่าไม่สามารถที่จะกลืนลงไปง่ายๆได้แน่นอนครับ ซึ่งที่คีบน้ำแข็งนะครับที่มากับแบบที่ 2 ซึ่งเป็นกล่อง 8 ก้อนนะครับ ตรงนี้นะครับจะพิเศษกว่ารูปแบบอื่นๆนะครับ คือมียางซิลิโคนอยู่ตรงนี้ตรงปลายนะครับ สามารถที่จะคีบโดยที่ไม่หลุดมือ และก็ไม่ทำให้น้ำแข็ง MARC 10 ของเราเนี่ยเป็นรอยได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราได้เตรียมน้ำแข็ง MARC 10 นะครับที่เราแช่ช่องฟรีซไว้ 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ เมื่อน้ำแข็งใส่คู่กับเครื่องดื่มนั้นจะมีลักษณะเป็นอย่างไร สำหรับท่านที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับก็สามารถใส่น้ำแข็ง MARC 10 เนี่ยหลายๆก้อนนะครับ ยิ่งใส่ก็ยิ่งเย็น ยิ่งเย็นก็ยิ่งสดชื่นนะครับ และสำหรับแก้วนี้นะครับเป็นแชมเปญไวน์ขาวนะครับ ก็สามารถใส่ได้ตามที่ท่านต้องการเลยสำหรับแก้วสุดท้ายนะครับสำหรับท่านผู้หญิงที่ดื่มน้ำผลไม้นะครับ น้ำแข็ง MARC 10 นี้นะครับมีความสามารถที่จะทนต่อกรดของน้ำผลไม้ได้ ก็เรียกว่าปลอดภัยและก็สะอาดอีกด้วยนะครับผมสำหรับผู้ที่สงสัยวิธีใช้นะครับ สามารถอ่านได้ที่ข้างกล่องเลยนะครับ จะมีวิธีใช้และข้อแนะนำบอกโดยละเอียดนะครับ และผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์น้ำแข็ง MARC 10 นี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถาม หรือสั่งซื้อได้ที่ facebook.com/mark10c หรือโทรสอบถามได้ที่ 085-668-6668 และหากท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่วิลล่ามาร์เก็ตและ JJ Mall ชั้นที่ 2 สำหรับร้านค้าร้านอาหารหรือสถานบันเทิงที่สนใจนะครับ เรามีราคาพิเศษให้ แถมยังสามารถติดต่อเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ด้วยนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวน้ำแข็ง MARC 10 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ